สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาเช็คปลาครับผม วันนี้ก็วันที่ 31 พฤษภานะครับผม พฤษภาคม 2567 เข้าหน้าฝนเต็มตัวครับ แต่ว่า ฝนก็ ตก หยุดตกไปหลายวันแล้ว เดี๋ยวมาเช็คหมายเช็คปลากันครับผม เหยื่อก็ เป็นเหยื่อที่เหลือจาก ปลายฝนต้นหนาว ตั้งแต่นู่นนะครับ นะ มกรากุมภาอะไรจำไม่ได้ <laughs> แต่ว่าเป็นเหยื่อเก่า ที่เหลือไว้แล้วก็พอใช้ไม่หมดผมก็ ปิดฝาไว้ ไม่ให้อากาศเข้า กลิ่นมันก็จะ ยังหอมอยู่นะครับหอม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 เปรี้ยวๆเดี๋ยววันนี้ดูกันนะครับว่ามันจะมี ปลา ก็ไม่ได้หวังปลาใหญ่หรอกครับก็จะเป็นพวกยี่สก เฮ้ย ยี่สกก็เคยได้ครับ ยี่สก ปลาตะโกก ยี่สกตะโกกกระมังตะเพียนอะไรพวกนี้ครับเดี๋ยวลองดูครับผม สวายก็ได้ครับหมายนี้ แต่วันนี้จะมีปลามาตอด กินเหยื่อแล้วไหมเดี๋ยวตามดูกันครับผม แบ็ค วิ่งตามมาจากบ้านไม่รู้มายังไง ครับตอนนี้ก็ โยนไปหนึ่งหลังแล้วครับ หลังหมาน หลังนี้ได้ปลาสวายหลายตัวละ จะตีหน้าดินประมาณสามหลังครับผมแล้วก็ เดี๋ยวจะนั่ง ตกสปิว อีกหนึ่งหลัง ตีเบ็ด <coughs> หน้าดินเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็เวลา 8:11 น.ครับ ลงหน้าดิน4หลังนะครับ ฝั่งนี้2หลัง นะครับ ฝั่งนี้2หลัง เดี๋ยวเราจะนั่งตกสปิวตรงนี้ เดี๋ยวลุ้นกันครับว่าจะมีปลา กินเบ็ดเราไหม น้ำลงเยอะครับดูครับ อาจจะดูในกล้องอาจจะไม่ต่างระดับนะครับ ปกติแล้วเมื่อก่อนที่มาตกเนี่ยน้ำอยู่ แถวนี้เลยตอนนี้ลงไปนู้นประมาณ2 เมตรเลย จาก ฝั่งลงไป ไม่มีเซียนเบ็ดมานะครับ แสดงว่า ยังไง แสดงว่าปลาไม่เข้าหรือเปล่า แบ็คโอ้ย แบ็ค เดินเหยียบเบ็ดนึกว่าปลากินเบ็ดตกใจหมด วิ่งตามมาได้ยังไงนี่ตั้งไกล สงสัยหลังนั้นจะหมาน เฮ้แบ็คเหยียบแล้วกี้นี้ หลังแรก อ่ะครับเดี๋ยวประกอบเบ็ดสปิวก่อน ตัวแรกมาแล้วครับพี่น้อง ยังไม่ได้ตั้งกล้องเลย ตะเพียนครับผมไซส์สวยมาก สปิว เอา ลุยต่อลุยต่อเราจะตั้งกล้องให้พี่น้องดูนะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็9:25ครับผม ปลา เพิ่งได้ตัวเดียวครับกินเบ็ดสปิวนะครับ ส่วนปลา ที่โยนหน้าดินนี่ยังไม่ได้ ไม่ตอดเลยครับผม น้ำลงเยอะครับ จริงๆน้ำลงเยอะนี่ ปลามันน่าจะไป เขาเรียกอะไรไปรวมกัน ปลาก็น่าจะกินดีครับ ปลากลับไม่กินเบ็ดเลยครับ ก็เดี๋ยวลุ้นต่อไปครับ ประมาณเที่ยงเราก็กลับ บ้านพักผ่อน ตะโกกใสสวย เพิ่งมาเพิ่งมา เอาผ้าไปไหน ผ้าหาย ฟ้าก็ครึ้มนะครับ ปลาก็ ไม่ค่อยกินเบ็ดครับผม เพิ่งได้ปลาไป3ตัว เพียน2ตัวแล้วก็ปลากระมังอีก1ตัว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเหยื่อ เบ็ดหน้าดิน อีกรอบหนึ่ง ฟ้าครึ้มอย่างรุนแรง ตอนนี้ก็ 10:37 นาทีครับ 10:37 นาทีครับผม ฟ้าก็ครึ้มครึ้ม เพิ่งได้ปลาไป3ตัว เปลี่ยนเหยื่อ เบ็ดตีหน้าดินนี่เปลี่ยนไม้ที่3นะครับ เหยื่อก็ เหลือนิดเดียวครับผม ก็นั่งตกสปิวไปรอเวลา สัก 11 โมงกว่าก็เก็บครับผม ปลา กินแต่ว่า กินไม่จัดนะครับ ได้ปลาไป3ตัวไปครับลุ้นต่อครับผม ครับผมก็ตอนนี้ 11:30แล้วครับ เดี๋ยวเราจะเก็บเบ็ดละ ปลาเราก็ได้4ตัว วันนี้มาเช็คหมายเช็คปลาครับผม เช็คปลาว่า ปลาเริ่มกิน เหยื่อหรือยัง กินครับแต่ว่ายังไม่จัด น่าจะรอให้น้ำเคลื่อนตัวก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อนครับผม ครับผมเก็บของเรียบร้อยแล้วครับ เอาเดี๋ยวปลาขึ้นมาดู ปลา ตะเพียนสามตัวปลาอะไรนะ ปลากระมังหนึ่งตัวครับผม สี่ตัว ปลาสรุปแล้ว คลิปทิป เช็คปลา ปลากินเหยื่อดีหรือยัง ปลากินเหยื่อจัดยัง ก็คงจบคลิปแค่นี้ครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงครับ ก็คงจบคลิปแค่นี้ครับผม สรุปก็คือปลากินเหยื่อแต่ว่ายังไม่จัดนะครับ กินมานั่งเกือบ 3-4 ชั่วโมงได้ปลาสี่ตัว ก็ต้องรอให้น้ำมันเยอะกว่านี้ครับ ให้น้ำมันไหล น้ำเคลื่อนตัว น่าจะกินดีกว่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวถ้าน้ำมันไหลเริ่มไหลเริ่มน้ำเริ่มเยอะขึ้น เดี๋ยวเราลองมาตกดูใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ลาแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ